ที่นี่ สวนประสานรักมุกดาหาร
โชว์หน่อยครับท่านผู้ว่ายกโชว์หน่อยฮะ
โอ้โหแปดเลย ส่วนแรกที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ มีทุเรียนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาตัดทุเรียนเป็นลูกแรกนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสชิมแล้วจริงๆนะครับ รสชาติหวานมันกรอบนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพของเราเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ
ยังสุดฤทธิ์เลยอะเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ ก็ต้องแบ่งกันเพราะว่ามีความต้องการน้ำค่อนข้างเยอะเนื่องจากมีเกษตรกร
คือถ้าถ้าขาดเลยนะทุเรียนไปไม่รอด
ครับ
ตายแน่นอน ปีนี้ ทางชลประทานได้ช่วยไหม
ครับ
โอ้โหขอบพระคุณอย่างสูงเลย ถ้าไม่มีน้ำของ โครงการพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยฮูเนี่ยปีนี้ทุเรียนเราตายหมด
โซเชียลนะครับต่างๆว่าดงหลวงนะครับมีสวนทุเรียน เรียบ แล้วก็ท่านเกษตรอำเภอดงหลวงครับ
สบายขึ้นเยอะเลยนะ แล้วสมัยก่อนเขาไม่ปอก
ตรงตามวัตถุประสงค์ของ สมาคมแม่บ้านมหาดไทย
ท่านผู้ว่า ชิมพร้อมกันค่ะ
ครับ one two three อ้าว
กรอบนุ่มหวาน อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ สุดยอด
วันนี้วันเดียวนะครับคุณลุงเปิดบุฟเฟ่ทุเรียน
ทุเรียนปีที่แล้วเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีอายุอยู่ที่หกปีแต่ผลปรากฏว่า อากาศ หนาวผิดปกติ มีอุณหภูมิอยู่ที่สิบสององศาติดต่อกันเวลาเป็นอาทิตย์ จังหวะเดียวกับทุเรียนเราดอกบานพอดี ในเมื่ออุณหภูมิขนาดนี้ ดอกไม่สามารถจะบานได้ เกสรผสมกันไม่ได้นะ มันบานได้เท่ากับเห็ดฟางตูมเท่านั้นเองผลปรากฏว่าปีที่แล้วก็เลยพลาดนะติดอยู่นิดหน่อยนะแต่สำหรับปีนี้อากาศดี อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศา ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยอันนี้ทุเรียนชอบมาก อากาศขนาดนี้นะ ก็ติดดี ติดเยอะแต่ว่า ต้นก็จะเลี้ยงได้เท่าที่เขาเลี้ยงไหวตามวัย แล้วทุเรียนที่เนี่ย เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสาเหตุที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า เราไม่ได้ฉีดยาเลย นับตั้งแต่วันปลูกจนถึง วันนี้เนี่ย ยังไม่เคยฉีดยาแม้แต่ครั้งเดียว นะ ปรากฏว่าจนถึงวันนี้เก็บลูกละ ไม่เคยโดนสารเคมีเลยนะครับ สำหรับปีนี้นะให้ผลผลิตออกมาประมาณสี่ร้อยต้น อ่าก็ผลผลิตกำลังตัดเก็บเกี่ยวอยู่เนี่ยคาดว่าไม่เกินวันที่สิบห้ามิถุนายนก็คงจะตัดหมดนะฮะ ใครสนใจก็ เชิญ ทางทาง จะสั่งทางทางเฟซบุ๊กออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยได้หมดนะฮะหรือมาที่สวนก็ได้ชิมกัน นะครับ ทุเรียนที่นี่กลิ่นไม่แรง กลิ่นกลิ่นไม่แรงฮะเม็ดลีบ อร่อย
จังหวัดมุกดาหารเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เห็นคุณภาพของทุเรียนนะครับเราคิดว่าการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรวันนี้น่าจะ มีความ เหมาะสมกับในช่วงซีซั่นนี้แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถนนการท่องเที่ยวทุกทุกทุกสายเนี่ยมุ่งมาที่การกินทุเรียนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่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 พูดครับ